ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเป็นวิเศษนะครับสำหรับมี FC ท่านหนึ่ง คือ ถามคำถามมาว่า มีเทคนิคงัดยางแบบไหนนะฮะไม่ให้โดนยางในนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็เลยจะทำคลิปไปดูนะฮะว่า งัดแบบไหนจะไม่ให้โดนยางในนะครับ เวลางัดออกนะครับให้ใช้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ตักเข้าไป บริเวณจุ๊บนะครับ ย้ำนะครับเวลางัดออกให้ใช้ด้านนี้ มีลูกค้าบดยางมานะครับ จะออกยากนิดนึง
เนี่ยมา2-3 วัน เนี่ย2-3 วัน
แต่ยังไง ผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่า
ถ้า
เราบดมาแล้วมันดึงลังมันจะรั่ว ยกชุดไปเลยดีกว่า
ถ้าผู้ใหญ่ อย่างนั้นถ้าแบบ ที่ชาร์จแบตเตอรี่หรือเปล่า
แบตใหญ่ไม่ได้ชาร์จครับ ใช้ไม่ได้หรอกครับยาง ตัวนี้รูหนึ่ง แล้วก็ ยางมัน ไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ย
เนี่ยมา2 วัน
เนี่ยมันใช้ไม่ได้ คือเวลาเรา ไปบดยางมาแล้วเนี่ยพวกนี้ยางมันจะบวม ยังไงก็รั่ว ใส่ไปก็รั่ว ถ้ายกชุดใหม่มันจะดีกว่า ยกใหม่ไปเลยนะ ยางมันถ้าเราไปบดมาแล้วเนี่ยมันชอบมีปัญหา จะไปดึงล้างให้ยางมันบวมขึ้น และอย่างยางข้อต่อไม่ดีอะไรตัวเนี้ย ต่อไปเผลอๆยังไม่รู้จะถึงบ้านหน่อยเดี๋ยวก็รั่ว เวลาใส่ยางให้ใช้ด้านนี้นะครับ เพราะด้านนี้ เขาจะไม่สามารถไปตักให้ยางรั่วได้แต่ถ้าเกิดงัดไม่ดีก็รั่วได้เหมือนกันนะ เทคนิคการใส่ยางไม่ให้งัดโดนยางในนะครับให้เราเติมลมเข้าไป วิธีนี้จะป้องกันยางไม่ให้ พับด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็บีบ ไล่เข้าไปนะ ถ้าเราไล่ขอบยางดีนะครับ ยางเราจะเข้าไปเกือบสุดเลย แล้วเราก็ ใช้ด้านนี้ งัดเข้าไปนิดเดียวเอง สำคัญที่ตอนใส่ยางเราต้องไล่ขอบให้ดีนะ ไล่ขอบให้ลงดีแล้วก็กดเข้าไป เนี่ย มันก็จะสามารถทำให้ใส่ง่ายแล้วก็ จะไม่โดนยางใน ถ้าเป็นยางเก่าหน่อยก็ อาจจะเข้ายากกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่เทคนิคเหมือนกัน แล้วก็ดู ขอบให้ขึ้นให้หมดนะครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการใส่ยาง ใส่ยังไงไม่ให้โดนยางในนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เทคนิคการใส่ยางไม่ให้งัดโดนยางในนะครับให้เราเติมลมเข้าไป วิธีนี้จะป้องกันยางไม่ให้ พับด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็บีบ ไล่เข้าไปนะ ถ้าเราไล่ขอบยางดีนะครับ ยางเราจะเข้าไปเกือบสุดเลย แล้วเราก็ ใช้ด้านนี้ งัดเข้าไปนิดเดียวเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเป็นวิเศษนะครับสำหรับมี FC ท่านหนึ่ง คือ ถามคำถามมาว่า มีเทคนิคงัดยางแบบไหนนะไม่ให้โดนยางในนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็เลยจะทำคลิปไปดูนะฮะว่า งัดแบบไหนจะไม่ให้โดนยางในนะครับ เวลางัดออกนะครับให้ใช้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ตักเข้าไป บริเวณจุ๊บนะครับ ย้ำนะครับเวลางัดออกให้ใช้ด้านนี้ ใช้ไม่ได้หรอกครับยาง ตัวนี้รูหนึ่ง แล้วก็ ยางมัน ไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ย
แสดงว่าต้องเอามา
เนี่ยมันใช้ไม่ได้ คือเวลาเรา ไปบดยางมาแล้วเนี่ยพวกนี้ยางมันจะบวม ยังไงก็รั่ว ใส่ไปก็รั่ว ถ้ายกชุดใหม่มันจะดีกว่า ยกใหม่ไปเลยนะ ยางมันถ้าเราไปบดมาแล้วเนี่ยมันชอบมีปัญหา จะไปดึงล้างให้ยางมันบวมขึ้น และอย่างยางข้อต่อไม่ดีอะไรเส้นเนี้ย ต่อไปเผลอๆยังไม่รู้จะถึงบ้านด้วยเดี๋ยวก็รั่ว เวลาใส่ยางให้ใช้ด้านนี้นะครับ เพราะด้านนี้ เขาจะไม่สามารถไปตักให้ยางรั่วได้แต่ถ้าเกิดงัดไม่ดีก็รั่วได้เหมือนกันนะ ที่ลูกค้าบดยางมานะครับ จะออกยากนิดนึง
เนี่ยมา2-3 วัน เนี่ย2-3 วัน
อืม
ด่วน
แต่ยังไง ผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่า เราบดมาแล้วมันดึงลังมันจะรั่ว ยกชุดไปเลยดีกว่า
ถ้าถุงใหญ่ก็ ใหญ่นะถ้าแบบ ที่ชาร์จแบตเตอรี่หรือเปล่า
แบตใหญ่ไม่ได้ชาร์จครับ